อยากลองขึ้นไปโดดจังเลยอะตรงเนี้ยนะ เขาเรียกว่าหอคอย เอ้ย ไม่ใช่ดิ หอเสาสัญญาณ ไปกัน ทำภารกิจ <gasps> นี่รถของใครกันนะ มีคนด้วย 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 ขอขึ้นก่อน ไป ขึ้น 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 ฉันหิว ขึ้น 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 เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย ขึ้นประมาณ 3 นาที ก็ไม่ถึง กูหิวแล้วนะเนี่ย มาโหวตกัน มาโหวตกันเลยไหม ว่าใคร ว่ามันจะตายไหม เราว่าน่าจะตายนะ แต่ถ้าคราฟทัน โอ้ คุณผู้หญิงคุณหนีไปหน่อยดิ เออ ถ้าเราโดดลงไปเลยล่ะ อ้าย ตาย เอ้ย ตายจริงด้วยเว้ย เสียตั้งไม้ เสียเนื้อไปอีกแปดอัน